เกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้เวทียังไม่เสร็จเลยนะครับ แดนเซอร์เราคือฟ้าวหมุนไปหยัง ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
อะไรนะคะ
ทำอะไรหรอ
เมืองจะเอาช่วยออกมาตากดูค่ะ น้องมาแล้ว morning อีกแล้ว
น้องกด morning แล้วนะ
มันย่ำบอเอาออกมาตากไป
เป็นจะไปดักปากแผลโอ้ย
แล้วก็มาบางตัว
<laughs>
ไม่คือมันเย็บไม่ได้นะ
เอาไปสอนหวกซะ
เย็บก็คือแตกของ กูเย็บแล้วค่ะ หนักกว่าเดิมอีก ไม่เป็นผ่านี่แม่เนี่ย
ใช่ได้ปีเดียวเนาะ
เป็นชุดที่ใส่ได้ไม่ถึงปี
อืม
แล้วแขนกูก็ขาด
ปีหน้าคือใส่บ่ได้หรอก
เฮ้ยมึงอย่ามาจับ
<laughs>
มันจะเปื้อน
ฮะ
เปื้อนมึง
อิหยังก็
ไม่เปื้อนเลย
มันจะเปื้อน
แล้วนี่ชุดคือชุดแถวหน้านะคะ
แล้วทำของน้องของน้องมันจะขาด
ชุดแดนแถวหน้านะคะ
ไทยแลนด์ จะได้ไปไหนแล้ว แล้วสอง
นะครับ
โอ้ยปากก็ยังไม่เสร็จ
ไปหยิบตาชุดกับหมื่นมาอีกเหรอ
ไม่รู้ฉันว่าฉันไม่อยากตาก
อืม
พอสีเหลืองมึงสุดอีนี่
คนเหยียบมึงน่ะคนเหยียบคนใดคนเหยียบปุ๊บเขาหลุยรู้หัวก็หัวกัน
ส่วนภาษีก็เอากองไว้สิครับเป็นลังของกลุ่มพวกเรา พรุ่งนี้เราก็หยุดแล้ว เย้ เดี๋ยวเราก็จะได้ซักชุดแล้ว พรุ่งนี้เราหยุดวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับสำหรับหมอลำใจเกินร้อย เข้าบ้านพักในรอบหนึ่งปี อีหลีเข้าบ้านพักในรอบหนึ่งปีครับพี่น้องครับ ทุกคนก็จะได้ซักชุด ถึงแม้ว่ามันจะเป็นฤดูฝนก็ตาม ทุกคนได้ซักชุดก็คือดีใจครับ เพราะว่าเราใส่มาประมาณ ประมาณหลายเดือน ห้าเดือน สี่ห้าเดือนได้ ที่เราแทบจะว่าบ่ได้ซักชุดก็ว่าได้ครับ เพราะว่ามันบ่มีเวลาเลย เพราะว่ามีงานทุกวันครับ ช่วงสี่ห้าเดือนที่ผ่านมา อันนี้คือเรื่องจริงพี่น้องครับ แทบจะไม่ได้เอาน้องโดนน้ำเลย เพราะว่าด้วยระยะทางไกลด้วย ฮอดยาม ฮอด ฮอดยามค่ำแหน่ เพราะว่าการพักผ่อนสำคัญที่สุดครับ ห่าลางมื้อแบบว่าหยุดมื้อหนึ่งแหน่ ฮอดงานไวก็บางคนก็เอา บางคนก็เอามาซักครับ บางคนก็บ่ได้ซัก เข้าบ้านรอบนี้ทุกคนน่าจะได้ซักชุดครับ ถึงแม้จะเป็นหน้าฝนก็ตาม ถึงว่ามันจะถูกน้ำอีกก็ตาม ได้ซักชุดคือว่าได้ทำความสะอาดน้อง อืม อันนี้มาเจอกันนะครับที่กาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ เซเว่นมีก็ว่าก็ปิดพะนะ
เพราะมึงมึงขอบ้านพักแล้ว
ให้มันล่างไปเลย
อืม
ล่างกินตม
ให้มันล้างไปเลย
ล่างอยู่
ให้มันล้างไปโลด ล้างไปทำท่านลงที่พี่น้องครับนี่อยู่ในนี้ อยู่รถคันนี้